สวัสดีครับเดวินาสร้างป่าครับสำหรับวันนี้นะครับ เดวินาก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ขุดดูนะครับก็ไม่ใช่ขุดดูหรอกขุดเอาเลยนะครับ หัวมันเทศนะครับที่ปลูกไว้ ก็เนื่องจาก ก็ใกล้เวลาที่จะทำการไถนะครับ ไถพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมปลูกข้าวในฤดูกาล ต่อไป สำหรับมันเทศนั้น ตอนนี้ ก็มีคนกำลังขุดอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า มันจะ เป็นยังไงไปดูกันครับ ครับสำหรับมันเทศก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับก็ ปลูกทิ้งไว้ ตอนช่วง ประมาณปีใหม่นะครับประมาณเดือนมกราเนาะตอนนี้ ก็ ครบกำหนดนะครับ ปกติแล้วก็ประมาณ3เดือนกว่าๆเนาะ ตอนนี้ก็3เดือนกว่าไปดูซิว่าเขาขุด มีไหม ได้บอ มีอยู่นะครับ เอาเบิ่งเนี่ย นี่ ตรงนี้จะดีหน่อยนะครับไม่เหมือน คลิปก่อนที่ผมทำเพราะว่าคลิปก่อนที่ผมทำนั้น มันเป็นมันเทศที่ เกินอายุเนาะมันก็จะเน่า แต่ ตรงนี้มันก็พอดีกับอายุ มันเทศก็ไม่เน่านะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเขาได้เยอะไหม เนี่ยได้แล้ว หัวขนาดนี้ นี่ ดินทรายรสชาติมันจะอร่อยนะครับ มันจะหอม เดี๋ยวเรามาขุดกันบ้างครับเดี๋ยวเดวินาขุดบ้าง
ขึ้นไปปลูกไว้ทั้งเทิงนี่
มาดูใกล้ๆกันเลยครับ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆกัน นี่ก็เป็นมันเทศนะครับ หัวใหญ่อยู่นะ นี่ ที่ต้องมาขุดกลางแดดนะครับ ที่ต้องมาขุดกลางแดดก็เพราะว่าตอนเย็นนะครับ ฤดูนี้ช่วงอากาศตอนกำลังจะค่ำนะครับตอนเย็นตอนอากาศเย็นๆนั้นจะมักจะมีลมพายุ ฝนนอกฤดูนะครับ บรรยากาศมันก็น่ากลัวก็เลยพากันมาขุดตอน อากาศร้อนๆแบบนี้เลย นี่โอ้ดีโอ้ ทำไมมันยาวอย่างนี้ นี่ น่าจะเป็นมันแบบพิเศษนะครับตัวนี้ มันแบบพิเศษ หัวยาวมากเลย นี่ได้เยอะ เขาบอกว่าให้ขุดหมดเลยว่างั้น กลัวมันเป็นแมง นี่น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับไฮไลท์เลย เงานี้ใหญ่มาก เอาออกมากันนะ ก็ประมาณ1กิโล <laughs> 1กิโลเลย <laughs> นี่ มันไก่สีแม่งเหรอตัวนี้ไหม ขุดไปอีกกันนะ นี่อีกวะ
นี่ โอ้ <laughs> ว่าสิบ่ให้มันสับ
ผมแล้วนั่น
โอ้ <laughs> ถือกับดัก
ครับเพื่อนๆครับ เมื่อขุดเสร็จแล้วก็ นำมาล้างนะครับก็จะเอาไปกลับบ้านนะครับไปจำหน่ายก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เดวินาก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องเดวินาสร้างป่ามาโดยตลอด ก็ สำหรับมันเทศใคร ชอบนะครับก็ทักมาเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ